พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการจัดงานเคาน์ดาวน์สถานที่ต่างๆในโคราชกันก่อนเลยสำหรับวันนี้นะคะ ซึ่งทางด้านกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาร่วมกันกับจังหวัดนครราชสีมาค่ะ จัดงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ Korat Winter Festival and Countdown สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดนครราชสีมา นางสาวสุดาวันหวังสุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เป็นประธานในการเปิดงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ Korat Winter Festival and Countdown สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จัดงานต้อนรับศักราชใหม่ Amazing Thailand Countdown สองพันยี่สิบสี่ ประเทศไทยซึ่งถือว่าเป็น Big Event สำคัญ ภายใต้โครงการ Thailand Winter Festival ของรัฐบาล เพื่อเพิ่มแรงส่งกระตุ้นการท่องเที่ยว ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีพื้นที่การจัดงานหลักอยู่ที่กรุงเทพมหานครค่ะ แต่ว่างาน Amazing Thailand Countdown สองพันยี่สิบสี่ วิจิตรอรุณที่สวนนาคราภิรมย์กรุงเทพมหานครเขาก็ได้จัดไปพร้อมๆกัน เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ที่จะช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ให้กับกรุงเทพมหานครเป็นแลนด์มาร์คและ Global Countdown Destination จุด Countdown ระดับโลกที่นักท่องเที่ยวต้องพากันนึกถึงและแวะมาเยือนอย่างต่อเนื่อง ซึ่งได้มีการดำเนินการร่วมกันจัดกิจกรรมพร้อมกันทั่วประเทศไทย พร้อมทั้งให้การสนับสนุนการจัดงานเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในแต่ละพื้นที่ของประเทศไทยที่มีเอกลักษณ์และกิจกรรมการจัดงานที่แตกต่างกันไปค่ะ รวมทั้งงานโคราช Winter Festival and Countdown สองพันยี่สิบสี่ นี้เช่นเดียวกันซึ่งคาดว่าในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ การท่องเที่ยวในประเทศไทยจะคึกคักมากเป็นพิเศษ เนื่องจากเป็นช่วงที่คนไทยได้เดินทางกลับไปยังภูมิลำเนา เพื่อเยี่ยมครอบครัวและญาติพี่น้อง ได้ถือโอกาสเดินทางท่องเที่ยวไปพร้อมกัน ส่งผลให้มีนักท่องเที่ยวภายในประเทศกว่า สาม ล้านกว่าคน และสร้างรายได้กว่า หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท ขณะที่นักท่องเที่ยวจากต่างชาติคาดว่าจะมีประมาณเกือบ สอง ล้านคน และสร้างรายได้กว่า สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาท ส่งผลให้มีรายได้รวมทางการท่องเที่ยวทั้งสิ้น ห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อย ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่ผ่านมาค่ะ